สวัสดีค่ะ วันนี้โบมาพบกับเพื่อนๆใน My Shoes Collection นะคะ เป็นรองเท้าที่จะมาแชร์กันว่าใน Collection ของโบเนี่ยมีรองเท้าประเภทไหน แล้วแบบทรงไหนอะไรยังไงใช้ยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวจะแบ่งเป็น part นะคะ part นี้โบจะพูดถึงรองเท้าสไตล์บัลเล่นะคะ ซึ่งเป็นรองเท้าแบบนี้หุ้มส้นตัวนี้เขาประมาณว่าเป็นรองเท้าแบบสไตล์บัลเล่อย่างที่บอกนะ แล้ววันนี้ก็มีมาทั้งหมด 6 คู่ด้วยกันนะคะ มาให้ดูกัน เดี๋ยวโบจะมาเริ่มจากคู่แรกกันก่อนค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะ เป็นรองเท้าของยี่ห้อ Geox ก็ลดราคาตอนนั้นได้มาประมาณ 35 ยูโรนะคะ ก็เป็นรองเท้าที่ใส่สบายใส่ง่าย เพราะว่ามันเป็นสีขาวแล้วก็ วันไหนที่ใส่ก็คือวันที่ต้องการความเรียบร้อย ดูจากแบบสีขาวดูหวานๆนะคะ แบบนี้เลย เป็นรองเท้าหนังที่แบบใส่สบายยี่ห้อนี้คือเวลาใส่แล้วมันจะไม่อับชื้นนะคะ เพราะว่าดูจาก สกปรกนิดนึงนะ <laughs> ตรงข้างเขาจะเรียกว่าตรง พื้นรองเท้านะคะ เขาก็จะมีเป็นรูรูรูเยอะๆ เพื่อให้ระบายอากาศนะคะ คู่ที่2ก็ยังจะเป็นของ Geox อยู่ ที่จริงโบเนี่ยก็เป็นแฟนของ Geox นะคะ เพราะว่าเป็นรองเท้าที่คือใส่ง่ายแล้วมันไม่อับชื้นอย่างที่บอกแล้วมันเป็นหนังอะ่ะ คือคุณภาพเขาดีมากนะคะ ได้รับการยอมรับในทางยุโรปเยอะ ที่บ้านเราอาจจะไม่ค่อยรู้จักเพราะว่ามันอาจจะแพงนิดนึงนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่โบซื้อเนี่ยจะเป็นช่วงลดราคาก็เหลือ 20 ยูโรบ้าง 30 ยูโรบ้างนะคะ คู่ที่2นี้เป็นสีชมพูนะคะ แจ่มแจ๋วตัวนี้แบบจะแบบหวานนิดนึงโบจะชอบใส่ในช่วงแบบซัมเมอร์นะคะ หรือแบบเวลาที่รีบๆไม่รู้จะใส่สีอะไรโบก็นะสีชมพู คือเป็นคนที่ชอบใส่รองเท้าสีไม่ค่อยเข้ากับชุดเท่าไหร่ คือ contrast ไปเลย คือตัดสีไปเลยนะคะ คือแบบสไตล์เป็นอย่างนั้นนะ เดี๋ยวมาดูคู่ที่3 เป็นของ Escada นะคะ เป็นรองเท้าบัลเล่ที่ตัวนี้คือจะแตกต่างจากตรงอื่นก็คือสี มันแจ่มแจ๋วมากเลย ตัวนี้เป็นเบอร์ 35 ครึ่งนะคะ อยากจะบอกคือแต่ละยี่ห้อเนี่ยโบจะใส่เบอร์ไม่เหมือนกัน บางครั้ง 35 ครึ่ง บางครั้ง 36 หรือบางครั้งก็ 35 นะคะ แล้วแต่ยี่ห้อ แล้วคู่นี้เนี่ยมันจะ 35 ครึ่ง เพราะว่าคือมันเป็นแบบว่าบัลเล่นะ แล้วก็ตัวนี้คือมันจะเป็น หนังแบบเงา มันจะไม่ใช่แบบ2คู่เมื่อกี้นะคะ ตอนไหนที่ใส่คือช่วงซัมเมอร์ แล้วก็เวลาไปทะเล เวลาที่อยากได้อารมณ์แบบสนุกสนุกนะคะ ไปเที่ยว fun ๆชิลๆอะไรเงี้ย โบก็จะใส่ตัวนี้ แต่ว่าตัวนี้ใส่นานไม่ได้ คือมันจะเจ็บเท้า คู่ที่3นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีแดง ก็ยังเป็นของ Escada อยู่นะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเบอร์ 35 นะคะ โบก็ จะชอบใส่ เป็นวันธรรมดา แล้วก็วันไหนที่แบบอยากต้องการ วันไหนที่โบจะแบบใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมหน่อยนะ โบก็จะใส่รองเท้าคู่นี้นะคะ เพราะว่ามันจะได้เข้ากัน แล้วก็มีบางครั้งที่ใส่รองเท้า กระเป๋า สีแดงนะคะ โบก็จะใส่รองเท้าคู่นี้ด้วยนะ คือมันจะได้แบบดูเข้ากันนิดนึง ต่อไปคู่ที่ 5 นะคะ คือคู่นี้ ตัวนี้จะเป็นออกแนวแบบ conservative นิดนึงนะ เป็นสีแบบที่ ใส่ไปทำงาน ใส่ไปธุระนะคะ หรือว่าจะไปแบบอำเภอไปนู่นนี่นั่นที่แบบเป็นทางการหน่อย โบก็จะใส่คู่นี้นะ เพราะว่าคือสีเขาเป็นสีน้ำตาล แล้วก็มันจะมีขาวตรงนี้ด้วย คือแบบเท่ๆ เป็นออกแนวแมนๆหน่อยนึง ตัวนี้จะเป็นของ Tommy Hilfiger นะคะ โบได้มาตอนลดราคาเหลือประมาณ 50 ยูโรนะคะ ก็ประมาณ 2,000 บาทนะคะ จากราคาเต็มประมาณ 100 ยูโรนะ ตรงนี้ความเก๋คือมันจะเป็น สีขาวแล้วก็เนี่ย มันจะผูกได้ ตรงเชือกนี้มันจะปรับได้ประมาณลองแล้วแบบเฮ้ยชอบหนังมันนิ่มมากนะคะ แนะนำว่าถ้ามองหาหนังที่นิ่มๆนะ Tommy Hilfiger เนี่ยคือนิ่มมาก คือแบบใส่แล้วแบบโอ้โหสบายเท้ามากเลยนะคะ คู่สุดท้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ มีมานานแล้ว ตัวนี้จะเป็นของ London Rebel นะคะ คือแบบใส่จนส้นแบบสึกแล้วอ่ะ ขอโทษนะคะที่แบบมันดำนิดนึง ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 36 นะคะ โบซื้อมาจากในเว็บไซต์ของ asos.com นะ ตอนนั้นมันลดเหลือประมาณ 15 ยูโรนะคะ โบก็เลยสั่งมาใช้แล้วแบบคือใช้ช่วงหนึ่งนานมาก เพราะคือสีดำแล้วมันเก๋ตรงที่มันมีหมด สีทองนะคะ รอบๆรองเท้าแล้วแบบโบก็เลยเฮ้ยมันดูไม่เรียบเกินไปแล้วมันก็ดูเก๋ด้วย แล้วโบเป็นคนที่แบบไม่ชอบอะไรที่อย่างเช่น ถ้ารองเท้าสีดำก็แบบดำไปเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย คือนานๆครั้งจะใช้พวกนั้นนะ โบจะชอบแบบรองเท้าหลากหลายสีสัน หรือถ้าเป็นสีดำให้มีอะไรเก๋ๆนิดหน่อยประมาณนี้นะคะ เป็นคนชอบแบบ ไม่ค่อยแบบ จำเจ <laughs> นะ โอเค ก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ ที่ อยากจะรู้ว่าโบใส่รองเท้าประมาณไหน แฟชั่นแบบไหนนะคะ ก็หวังว่าจะชอบกัน ถ้าเกิดว่าชอบนะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกโบได้ หรือสามารถที่จะ thumb up นะคะ ให้กับวิดีโอนี้ได้ ถ้าเกิดว่า part ที่ 2 นะ ใครอยากจะได้แบบรองเท้าส้นสูง หรือส้น dolly ส้นอะไรก็แล้วแต่ หรือเป็นผ้าใบนะคะ ก็คอมเมนต์บอกมาได้ เดี๋ยวโบก็จะได้ทำ part 2 ให้ถูกใจสาวๆกันค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ